สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมแต่งตัวใส่ชุดนี้อยู่เนี่ยเป็นเสื้อเสื้อเชียงใหม่ศูนย์หกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องพูดถึง น้องที่ อยู่ในวง CGM โฟร์ตี้เอท อย่างแน่นอนนะครับและน้องที่จะพูดถึง ในวันนี้ก็ เป็น น้องที่ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาก็ได้รับโอกาส ดีๆในหลายๆเรื่องนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับตามปก คลิปเลยก็คือน้องฟ้าใส ภัทรธิดาจงประสานเกียรติสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM โฟร์ตี้เอท แล้วก็เป็น น้องเล็กของรุ่นที่หนึ่งด้วยนะครับก็ ต้องบอกว่าไม่ได้ทำคลิปพูดถึงน้องมาได้ สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ว่า จังหวะนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ เพิ่งมี stage วันเกิดของน้องไปแล้วจัดร่วมกับพี่ปิงพี่เจเจที่ ผมทำคลิปพูดถึงไปแล้วทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะไม่พูดถึงน้องฟ้าใสมันก็ดูจะ ไกลอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้อง จัดมาซะหน่อยก็แล้วกันไม่ให้เสียของ นะครับแล้วก็ เรื่องราวของน้องฟ้าใสเนี่ย ต้องบอกแหละว่าปีสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย เป็นปีที่ น้องได้รับโอกาสดีๆเยอะมากๆในหลายๆเรื่อง นะครับไล่มาตั้งแต่ ตอนต้นปีเนี่ยอ่ะต้องเท้าไปถึงปลายปีโน้นเลยนะครับที่ มีงาน General Election เกิดขึ้นแล้วก็ น้องฟ้าใสเนี่ยก็ ร่วมสมัครด้วยและก็ประสบความสำเร็จจนได้นะครับเพราะว่า พีพีแก๊งลิงตอนนั้นจะมี ปิงแล้วก็คณิงเนี่ยเขาก็ออกตัวแหละว่าอยากให้ฟ้าใสมาติดอันดับด้วยกัน นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นจริงนะครับน้องฟ้าใสก็ ก้าวมาติดอยู่ในอันดับหนึ่งถึงสี่สิบแปดของ งาน General Election จนได้นะครับ อยู่ในกลุ่มของ Next Girl นะครับก็ทำให้น้องมีรายชื่ออยู่ในเพลงรองของ ซิงเกิลที่สิบหกของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็คือ ซิงเกิล Kiss Me นะครับซึ่งเพลงรองที่น้องมีรายชื่ออยู่ก็คือเพลง ครุมิโตะ Dialogue นะครับ แล้วต้องทำยังไงล่ะนะครับ ก็เป็นเพลงที่จังหวะเซ็กซี่ น่ารักน่ารักเซ็กซี่นิดๆหน่อยอะไรประมาณนี้ซึ่ง น้องฟ้าใสก็ทำได้ดีนะถึงแม้ว่าเออจริงๆน้องก็ยังเด็กอยู่แหละแต่ว่าเออก็มาอยู่ในเพลงนี้แล้วก็ทำหน้าที่ได้อย่าง ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับถือว่า ดีแล้วก็เออได้ร่วมงานกับพี่ๆฝั่ง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มากมายนะครับก็จะได้ ประสบการณ์ได้อะไรกลับไปปรับใช้กับตัวเอง เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ก็ต้องกลับไปทำงานในส่วนของวงตัวเองกันต่อคือวง CGM สี่สิบแปด นะครับ ซึ่งหลังจาก จี อี เนี่ยมันก็จะมีซิงเกิลถัดมาก็คือซิงเกิล อ่า Love Trip นะครับ ที่อ่ะถึงแม้ว่าน้องจะไม่ติดเพลงหลัก Love Trip นะครับ หรือว่าเพลงรองอย่าง Anti เนี่ย แต่อีกหนึ่งเพลงก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ว้าวมากๆนะครับ เพราะว่าน้องฟ้าใสเนี่ยได้รับเลือกให้เป็น center เลยทีเดียวในเพลงชาโนะจัมบังนะครับ ซึ่งก็ต้องชื่นชมพี่ลีนะแหละที่มอบโอกาสให้น้องนะครับ และน้องฟ้าใสก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยนะครับ เพลงนี้เวลาขึ้นแสดงเนี่ยถือว่าฟ้าใสทำได้ดีมากๆนะครับ เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆ อีกหนึ่งเพลงเลย ความหมายก็ดี โชว์ก็ดีทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ เหมาะกับฟ้าใสมากๆนะครับ ก็ยินดีด้วยกับน้องที่ได้โอกาสตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ก้าวเข้าสู่ซิงเกิลที่แปดนะครับ ก็คือซิงเกิลเอ่อเรียกว่าซากุระมินาเทนาเบตะนะครับ ที่เป็นซิงเกิลอำลาของอิสุตะลีนะในฐานะชินินนะครับ ก็เพลงหลักน้องอาจจะไม่มีรายชื่อติดนะครับ แต่ว่าเพลงรองเนี่ยน้องก็ยังก็มีรายชื่ออยู่นะครับ อ่ะ รีเซ็ตไม่มีเพราะน้องยังไม่ติดทีมไม่เป็นไร ก็ยังมีเพลงอาริกาโตะนะครับ เพลงจบการศึกษามิสุตารีนะที่ร้องรวมกันทั้งวงนะครับ น้องฟ้าใสก็มีรายชื่ออยู่ในเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นการได้รับเกียรติจากพี่ลีนะได้ร้องเพลงจบการศึกษาของพี่ลีนะด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ ซิงเกิลต่อมาซิงเกิลเก้าเนี่ยน้องฟ้าใสก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงรองด้วยนะครับ ก็ถือว่า <coughs> เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ น้องไม่ต้องว่างอยู่ว่างๆนะครับ ได้มีเพลงได้ร้องก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคมากๆแล้วนะครับอ่ะนั่นก็คือผลงานในส่วนของซิงเกิลและอัลบั้มนะครับ แต่ว่าในเรื่องของชีวิตส่วนตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าน้องฟ้าใสก็ทำหน้าที่ได้ดีเช่นกันนะครับ โอเค ตอนนี้ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วล่ะว่าน้องเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ แล้วก็ สิ่งที่มันว้าวมากๆเลยก็คือน้องได้เป็นรับคัดเลือกให้เป็นรองประธานนักเรียนที่โรงเรียนด้วย นะครับซึ่งถือว่าโอ้ได้รับเกียรติมากๆนะครับแล้วก็ เป็นงานที่ต้องพิสูจน์ตัวเองมากๆเช่นกัน นะครับว่าน้องจะทำได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าน้องต้องเรียนไปด้วย ทำหน้าที่เป็นรองประธานนักเรียนไปด้วยแล้วก็ ทำหน้าที่ในส่วนการเป็นไอดอลไปด้วยซึ่ง ผลออกมาก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับตอนเป็นไอดอลน้องก็ทำได้ดี นะครับ คืออาจจะมีผลงานไม่เยอะแต่น้องก็ไม่ได้ทำตัวเหลวไหล ไม่เคยถูกลงโทษอะไรเลยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆหรือว่าตอนเป็นนักเรียนเนี่ย เห็นพี่ๆเขาเล่ากันว่ามันมีงานโรงเรียนแล้วฟ้าใสต้องทำหน้าที่ ตรงเนี้ย พี่ๆเขาบอกว่า พี่ๆในวงก็บอกว่าโอ้ฟ้าใสทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะรู้สึกแบบ ชื่นชมประทับใจมากๆก็ต้อง ก็ต้อง ชื่นชมน้องฟ้าใสแหละว่า รับผิดชอบเรื่องงานกับเรื่องเรียนควบคู่กันไปได้อย่างดี มากๆจริงนะครับนะประทับใจ มากๆเลย นะครับก็เก่งเก่งจริงๆนะครับแล้วก็ <coughs> มากันต่อถึงเรื่องราวใน อนาคตกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า ปีนี้ถ้ามัน ถ้าตามตามสัญญาที่ระบุไว้เนี่ยก็เป็น ปีสุดท้ายและของการเป็นไอดอล ของน้องฟ้าใสนะครับ ซึ่ง ก็ น่าน้องก็น่าจะมีเป้าหมายอะไรอีกหลายๆอย่างแหละที่อยากทำก่อนออกจากวงนะครับถ้าน้องไม่ต่อสัญญานะก็ อ่ะสิ่งที่ผมมองแน่ๆเลยก็คือ น้องน่าจะอยากกลับมาติดเซฟสึเพลงหลักของวงอีกครั้ง แน่ๆนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาน้องติดอยู่ครั้งเดียวเองก็คือเพลง เอ่อ ไอชิกะมุกะเนะนะครับ ครั้งนั้นคือครั้งเดียวจริงๆที่น้องติดแล้วก็ หลังจากนั้นน้องก็ยังไม่เคยได้ถูกรับเลือกขึ้นมาติดเซฟสึเพลงหลัก ของวงอีกเลยนะครับก็คิดว่าน้องน่าจะ แอบหวังอยู่ลึกๆแหละว่าก่อนหมดสัญญาจากวงน้อง น่าจะได้ติดเซฟกลับมาติดเซฟสึเพลงหลักของวงอีกครั้ง นะครับรวมถึง ใน theater เองเนี่ยผมว่าน้องก็ยังคงแอบหวังอยู่ลึกๆแหละว่าจะได้ถูกเลื่อนขั้นให้ มาติดทีม C อย่างจริงจังนะครับเพราะว่า ผมว่าไอดอลทุกคนนะที่เข้ามาอยู่สู่ระบบสี่สิบแปดเนี่ย นอกจากการหวังที่จะติดเซเวอร์สึแล้วเนี่ยอีกหนึ่งความหวังคือก็อยากให้ตัวเองติดทีมให้ได้มันมันดู มันดูแบบทรงคุณค่าดู ดูน่าภาคภูมิใจอ่ะนะถ้าเทียบกันระหว่างการติดทีมกับการ ไม่ติดทีมนะครับอย่างน้อยจบการศึกษาออกจากวงไปก็ ขึ้นชื่อแหละว่า ฉันติดทีมด้วยนะก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ น้องฟ้าใสก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้แหละว่า คู่ควรเหมาะสมกับการติดทีมหรือไม่ นะครับซึ่งถ้าถามผมผมว่าน้องน้องก็โอเคนะผลงานจาก stage วันเกิดที่น้องทำอ่ะน้องทำได้ดีมากๆเลยนะครับก็ มาลุ้นมาเชียร์มาคอย เอาใจช่วยน้องฟ้าใสกันนะครับให้น้องได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่หวังไว้ นะครับเพราะว่าถ้าว่าตรงเลยน้องฟ้าใสก็ถือว่าเป็น member น้ำดีของวงมากๆแล้วก็ทำตัวดีมาตลอดแล้วก็เป็นเสียงหัวเราะเป็นความสดใสของ member ทุกคนมาตลอดนะครับก็อยากให้ น้องไม่ต้องมาผิดหวังไม่ต้องมาร้องไห้บ่อยๆนะครับอยากให้น้อง ประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่น้องหวังไว้เช่นกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ